ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ้ย จริงๆ ครอบครัว อบอุ่น วุ่นวาย
ดีมากเลยเงียบแล้ว
<laughs>
ตาแก้มบุ๋มไปเติมน้ำกัน
อ่า ไปแล้วนุ่น พาขึ้นบนบ้านแล้ว ควานออสชอบมาก กินข้าวเสร็จขึ้นบนบ้านปุ๊บเลย ไปแล้วอุ้มไปแล้ว โอ้ เหลือแม่ควานคนเดียว ตอนนี้ยังเล็มส้มตำอยู่แม่เมฟซีโอ้แบบว่าอร่อยมากมายก่ายกอง แซ่บหลาย แซ่บคักแซ่บแน่เด้อค่ะเด้อนี่ หมดแล้ว เล็มเอานี่อร่อยมากๆเลย กว่าจะกินเสร็จแต่ละคนนี้ น้องยูนี่โห เดินอ้อม อ้อมแล้วอ้อมอีก ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ ครอบครัวอบอุ่นและวุ่นวายค่ะ
เป็น
เป็นกำลังใจ
ไม่ออก
รักกันรักกันอย่าตีกันกินข้าวอิ่มแล้วก็ต้องอ่านหนังสือทุกวัน น้องประธานเราก็ขึ้นไปบนบ้านแล้วนะคะนี่นอนแล้วมั้งป่านนี้
ก็อันไหนอันนี้บอก อืม
ใบบัว
อ่านทุกวันเดี๋ยวก็เก่งเองแหละ
ใบบัว ตัวเล็กตัวเตี้ย
ตัว
ใบบัวตัวเตี้ย
อ่า
เลียมือ
อ่า
ทออือ
ถลิถือถือ
อ่า
ขอไอ
โอไอวายไม่โท
ไว้ถือไว้
อ่า
อืมไม่ไม่ต้องอ่านอย่างนั้นเดี๋ยวค่อยอ่านทีหลัง
ใบ
ค่อยอ่านให้จบหนึ่งแถวค่อยกลับไปอ่านใหม่
มอไอไม่ไม่
มอไอไม่ไม่ไม่เอก
มอไอไม่ไม่ไม่เอกไม่
มออา
อ่า
อ่ะ มาไม่มา
อ่า
อ่านใบบัวนี่ไหม
ใบบัวตัวเตี้ย
อืม
เรียมือ มืออุ้ยใช่ถือ ไว้ ใช่ไหม ไว้
บิดคือ
ไม่มา
เออ
หา ทออะวอทางทางไม่โท
ทออัวทัวทัวไม่เอก
อ๋อ หออาหาทออัววอทออัว
ทออัวทัวทัวไม่เอก
ทออัวทัวทัวไม่เอกทั่ว
อืม
เออ
หาทั่ว หออัวหัวหัวไม่เอก
ปลากรวย
หออ๋อหัวไก่
อืม
ขอไอไข่ไข่ไม่โทไข่
เกลกาบอก
แค่ไข่ ไข่กา
อืม
ตา ตออาตาโต
มัดคู
อัว โต อะไร
เฮ้โซนดีๆป้ามี่นี่
ตอ อัววอตัว ตออัว
ตออาตาวออัววัว
อัวตัว มัดตัว
แก้มบุ๋ม
ตา
ตาวัว
วัว
เอ๊ะ
ตัว โต
โหโอ
ไถ
โถโอ
เอ้ย โถนา
โถยา
โถยา ขาเลีย
ขาเสีย
ขาเสีย
<laughs> ขา
ปอเอีย
ขา ขาเสียไปอ่านขาเหลียวโอ้ยตาย
เปีย เปีย
คู่
เปียคู่
ยู
เออ
ยู
ยี่
ยี่
ที
ทีนา ที่นาที่นา
ที่นา
เออ
อ่านคล่อง
อ่านคล่องลองเล่น ฝึก
จูงหาง
ฝึกจูงหาง
บอโอดอ
บง
บอโอดอ
บออุโดอะไรไหม
สับให้ขาดเลยชับชับชับ
กง ฮะ
บอโอดอบท
บท บท เลีย
เอ๊ะ
มือ
เรียน
บทเรียน ลูกช้าง
ควันออกจมูกแล้วปั๊มมี่อะ
จออะบอ
จำ
กวาบละบุ๋ม
เอาความ
จออะบอ
จับ
เอ้ยเนาะ
บทเรียนลูกช้าง จับ จับหาง
หาง ออกออก
ออก
ดอเอิน
บทเรียนลูกช้าง ออก
อืม
มุนใจบทเรียนลูกช้างจับ หางูหา หาง ถูกไหม
อืม
เออถูกแล้วไหมเป็นอ่าน
อ่าเร็ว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  แก้มบุ๋มนี้ทำเล่นได้เออเนาะปั๊มมี่เขาอึดอัด
ไม่จะไม่เอาจะอ่านอย่างนี้เนาะ
อย่าอ่านเล่นว่าเขา
เออ
เฮ้
อะไรอ่ะจำไม่ได้
บทเรียนลูกช้างจับหาง
นี
อ่อกเดิน
บทเรียนลูกช้างจับหาง
ปั๊มมี่จะกินหัวแล้วเด้อแก้มบุ๋ม
ไหละคูดอีเนาโอ้
เด
โอ้ย
เดิน
ฮะ
ปั๊มมี่
เดิน
ตู
ปั๊มมี่เขาคิดถึงตัวเองตอนอยู่ปหนึ่งน้อยอ่านไม่ออกเหมือนกัน
มันไม่ใช่เดินเป็นละคู ออกเดินเร็วๆหน่อย
ออกออกเดิน
เออ
โอ้ย
ไม่
อ่ะ
ไม่มี
แค่นี้แหละเอาให้เด็กๆเขาสอนกันเอง
ขาด
ขาด
ขอเออด
ขอ
ไปกันแล้วค่ะ
อขืน
ขืน
ละ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเช้าวันจันทร์นะคะ เช้าที่วุ่นวายเหลือเกิน เอ้ยวุ่นวายกับตัวเล็กนี่เลยดิวุ่นวายกว่าเขาดิตื่นมาจักอะไรเป็นอะไร สวัสดีครับผม โอ้ไม่น่าขาวองลงเลยนี่ โอ้
ลงลงไป
โอ
อะไรไป้
ย โอ้ย โอ้ย ชุดเพื่ออนาคตนะคะนี่ เออเอาไป เอาเร็วๆหน่อยคนสวย
คุยขยะเศษอาหาร
เจ็ดโมงครึ่งแล้วเร็ว
เล็บ
เร็วเร็ว
อ้าวยังไม่ได้ตัดเล็บ
เร็วให้ปั๊มมี่ตัดให้เร็วๆอ้าวน้องออกไปแล้วนุ่นออกไปแล้วนุ่นออกไปแล้วนุ่น
งานไม่ตัดเล็บ
นู่นนู่นมันอยู่ตะกร้าข้างบนโอ้ยเนาะ มีออกไปแล้วมีมีออกไปแล้วมี อือ อือ
<laughs> เมื่อกี้มันแลบลิ้น
ทางนู้นก็กินอยู่นะคะทางนู้น มาอีกแล้วเฮ้อเฮ้อ เออเฮ้อ เฮ้อ
ตัดให้หน่อย
เดี๋ยวแม่ตัดให้เดี๋ยวแม่ตัดให้ตัดเร็วๆปั๊มมี่โอ้ยไปยุ่งเขาอีกแล้วนุ่นเขาอยู่ตรงไหนก็ไปอยู่กับเขานักเรียนนี่ นักเรียนตัวเล็กกว่าเขา งงางแน่ทางแน่ขี้อ่อนขี้อ่อน เออ นั่นนั่น เยอะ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 กาน้ำกาน้ำมาแล้วไปไหนไปตามมาแล้ว <laughs> คนอะไรขยันเดินแท้ เน่มาตีพี่แก้มบุ๋มอีกแล้วตีเขาทำไมเดี๋ยวเขาเอาคืนเด้อโอ้ตายตายตายโอ้โอ้แก้มบุ๋มโอ้โอ้โอ้
เออเจ็บเข่า
เฮ้ย เออหน้าตาเอาเรื่องอยู่เด้อนี่ ดูดูมองหาอะไร <laughs> ออกไม่ได้ออกไม่ได้ยังไม่ว่างให้ที่ที่จะเล่นดินออกไม่ได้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  YouTube อย่าไปเด้อยังยังไม่ถึงเวลาที่จะเล่นดินครับเดี๋ยวไปส่งนักเรียนก่อน นักเรียนโตแล้วก็ไม่ตัดเล็บเลยนี่นักเรียนนี่
เออตุ๊จะไปแล้วเอ้ย
จับปูใส่กระด้งแต่เช้าเลยทุกๆวัน
ไปแล้วไปแล้วไป
มันมันหยิบรองเท้าไปแล้วด้วย
งาเจ้าแน่ รู้แต่อะไรแต่ละวันนี้ละวุ่นละเบี้ย ไปแล้วไปหาพี่ปั๊มมี่แล้ว สุดยอดเลยชุดนี้นี่เออ
เอาตังค์เลย เอากี่บาท ให้หมดนี่เอาไหม อืมเอาเอา
งา เฮ้
แม่คุณอย่าลองมีปืนตั้งเลย
แกมบุ๋มเอาเม็ดด้วยเอาเม็ดเปลี่ยนเม็ดด้วย พากันเปลี่ยนเม็ดด้วย
เดี๋ยวมึงจะเอาแม็กที่พี่อ้อยส่งมาให้
เออเอาเม็ดที่พี่อ้อยส่งมาให้นั่นแหละเอาเลยเอาไหนก็เอา
โอ้เอาหมด
ปั๊มมี่ทำไมไม่ติดกระดุมเสื้อหน่อยนั่น
พี่มี่พี่อ้อยให้หน่
เออเดี๋ยวหิวเอาของ
เอาผ้าอ้อมหน่อยผ้าอ้อมผ้าอ้อมอยู่ไหน เออพี่ปั๊มมี่ไม่ให้แล้วเออ <laughs> เดินตาม เ
เอาอะ
ฮ้ย นี่มาเตียแม่ทำไมนี่โอ้ยเด็กขี้อ้อนเลยนี่เวลาทำอะไรผิดนี่รู้เลยจะมาอ้อนเลยเวลาโดนด่านี่จะมาอ้อนเลย
เฮ้ย
เออเออปั๊มมี่เออเออพี่ปั๊มมี่ว่าให้แล้วเออ
เฮ้ย
อ่ะแก้มบุ๋มทำอะไรอยู่
อ๋ออุ้ยแม่ดังปืด
เม็ดใหญ่ไม่เอาแก้มบุ๋มใช้ไม่ได้แก้มบุ๋มใช้เม็ดใหญ่ไม่ได้มันใหญ่กว่าหน้า
ไม่ใช่ชุดปั๊มมีเนาะชุดอมอเออสุรุงสุลัง
ชุดไปให้ครูดู
แล้วอัน แล้วก็อันคลุยมือหนึ่งเนาะ
แก้มบุ๋มทำอะไรให้มันเร็วๆหน่อย
โอหลา
ฮะ
เอามีดนั่นก็หาไม่ค่อยได้
อืดแล้วก็ติดนิสัยนี่ทำอะไรอืดอาดมากเลยไดแก้มบุ๋มนี่แต่เวลาแต่งตัวนี่เร็วนะ แต่งหน้าแต่งตานี่เร็ว
โอ้รักตาลีตาลีดูดิยืนไป
เอากระเป๋าเอาคะแนนด้วยเร็วๆ สายแล้วนุ่น นุ่นเห็นไหมขนาดใส่เม็ดในร้อยสายยังใส่ไม่ได้เลยวะดูอะมือไม้อ่อนหมดแล้ว อันนู้นก็จักอะไรเป็นอะไรดอกนุ่น
หมดไปแล้ว
ไปเร็ว เออนักเรียนขี่ม้านี่ อยากจะไปด้วยได้นี่เขารู้ได้ว่าจะไปส่งนักเรียนนี่บ๊ายบายอ่าบ๊ายบายยังบ๊ายบายอ่าอยู่เฝ้าขนุนอยู่นี่แหละ ไปแล้วนักเรียน
สวัสดีค่ะ
<laughs> อยู่จะไปด้วย ไปแล้วตัวตัวไปส่งนักเรียนก่อนนะคะสวัสดีค่ะอีหัวเราะ
มันนึกว่าแต่มันจะได้ขี่หลัง
เอ อ ไปแล้วสวัสดีค่ะเอ้าแกบุ๋มสวัสดีปั๊มมี่สวัสดีก่อน
ค่ะ
ดูดูดูเขานึกว่าแต่เขาจะได้ไปเออหัวเราะใหญ่เลย โอ้โอ้โอ้ปั๊มมี่เออ
เขาต้องมา
ไปแล้ว
งานนะ
นู่นนู่นเพาะมาเอาแล้วนู่น
เออ
ไปแล้วนู่น กุญแจกเดตอละ ปั๊มมี่หาตอละ
ตอนนั้นแต่เมื่อวานแล้ว
ตอออกทำไมกุญแจซาเล้ง ไปแล้วพาไปอยู่ใกล้ๆช้างแล้ว ขี้เกียจเอาไปด้วย
ไม่ล็อกไฟ
สวัสดีค่ะ